หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้แต่งพระคาถามหาจักรพรรดิเกิด ยี่สิบเก้า เมษายน สองสี่สี่เจ็ด อำเภออุทัยอยุธยา เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านอุปสมบทเมื่อ สิบ พฤษภาคม สองสี่หกแปด ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกลั่น ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์และหลวงพ่อเภา ท่านได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาถ้ำและสถานที่สำคัญต่างๆ ครั้งหนึ่งมีพวกนักเลงที่ชอบลองของ เอาปืนมายิงใส่ท่าน ตอนนั้นท่านนั่งภาวนาอยู่ในกลดแต่ปืนยิงไม่ออกจึงพากันมาแสดงตัวด้วยความนอบน้อม พร้อมกับอ้อนวอนขอของดี หลวงปู่ท่านเคยบอกว่าคนเราทุกวันนี้โลกเท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็ม เรามัวพากันยุ่งอยู่กับโลกจนเหมือนลิงติดตัง เรื่องของโลกเรื่องไม่มีที่สิ้นสุด เราไปแก้ไขเขาไม่ได้ เราต้องแก้ไขที่ตัวเราเองก่อน ตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง ท่านมีเมตตาไม่แบ่งชนชั้นวรรณะใคร ด้วยการปฏิบัติของท่านจึงเป็นพระสุปฏิปันโนแก่การเคารพอย่างสูง ท่านมรณภาพเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าสามสาม รวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา ที่วัดสะแกพระนครศรีอยุธยา